สำบายดีพี่น้อง แฟนๆ FC สวนต้นไม้น้องโพนี่ และก็บ้านสวนสอนสมนึกเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ขออนุญาตพี่น้องนำเอาสาระความรู้ทั่วๆไป มาเว้ามาจา ตามประสาของคนมักความสงบ มักสันโดษ เพราะว่าเพิ่นเว้าคนมักน้อยย่อมมักสันโดษ คนสันโดษก็คือคนมักน้อย และสิ่งสำคัญ คนคนนั้นน่าสิใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธาน ทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จแล้วด้วยใจว่าซั่นพี่น้อง เว้าภาษาบ้านเฮาก็คือ ใช้ธรรมะหรือว่าธรรมชาติเข้ามาบำบัดจิตใจ บำบัดทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นหลักนะครับ พี่น้องลองคิดลองพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แฟนๆ เฮาอยู่ในโลกนี้ ในครอบครัว ในหมู่บ้าน ในตำบล ในชุมชน ในจังหวัด ประเทศนี้ โลกนี้ ความเป็นอยู่ ความเป็นไปแต่ละมื้อแต่ละเว็นเฮาก็นะครับ ถ้าเฮาคิดทบทวน คิดพิจารณา สำรวจตรวจสอบ เบิ่งเจ้าของครอบครัว บ้าน หมู่บ้าน ตำบล อำเภอ จังหวัด ประเทศชาติ โลกของเฮา โดยเฉพาะการใช้ชีวิตของเฮาในแต่ละมื้อในแต่ละเว็น พี่น้องครับ ตื่นเช้ามาล้างหน้า แปรงฟันล้างหน้า อาบน้ำ กินข้าว มีเวียกมีงานไปเฮ็ดไปทำ มีภาระหน้าที่หยังไปเฮ็ดไปทำ กินข้าวเช้า กินข้าวเที่ยง กินข้าวแลง แล้วแต่พี่น้องท่านผู้ชม ลางผู้ลางคนก็กินข้าวเทื่อเดียว อาจสิกินตอนเช้า อาจสิกินตอนเที่ยง อาจสิกินตอนแลง ก็แล้วแต่นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาเรียกว่าอิสระเสรีภาพของเรา แต่ว่าสิ่งสำคัญเราแต่ละมื้อเราเฮ็ดแนวนี้บ่พี่น้อง เฮ็ดแนวนี้คุมื้อ เฮ็ดแนวนี้คุมื้อ คุมื้อ คุมื้อ กิจวัตรของเรา วันเดือนปีสัปดาห์เดือนนะครับ ผ่านไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อ อายุเราจากหนึ่งมื้อ หนึ่งสัปดาห์ หนึ่งเดือน หนึ่งปี กลายเป็นหลายๆ ปี บางท่านก็ประสบความสำเร็จ โดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพ มีอายุมั่นขวัญยืน นั่นคือความสุขสุดยอดของมนุษย์ บ่มีโรคภัย บ่มีไข้เจ็บหลาย มีนะครับ แต่ว่าบ่มีหลาย ความเป็นอยู่ ทรัพย์สินเงินทองก็พออยู่พอกินพอเพียง นั่นคือสุดยอดของการเกิดมาเป็นมนุษย์ผู้มีใจประเสริฐ บ่มีการอิจฉาริษยาผู้ดอกผู้ใดนะครับพี่น้อง นี่ถือว่าได้เกิดมาเป็นมนุษย์ที่เรียกว่ามั่นคงถาวร ถ้าหากว่าโลกมนุษย์เรามีบุคลากรจั่งซี้นะครับ ก็จะทำให้โลกของเรา โดยเฉพาะสิ่งแวดล้อม พี่น้องอยู่ยงคงกระพัน แต่ว่าหลายผู้หลายคนนะครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็นก็มีภารกิจ รีบเร่ง เร็วบ้างช้าบ้าง ทำหน้าที่ของเจ้าของ ดีบ้างบ่ดีบ้างนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของคู่กันอย่างที่ท่านหลายผู้หลายคนรู้จักกันดี แต่ว่าหลายผู้หลายคนอาจสิมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เฮ็ดให้เฮาหลง เฮาโลภ แต่ว่าสิ่งที่เฮ็ดให้เฮาหลงเฮาโลภนั่น มันก็คือจิตใจของเฮานี่ล่ะพี่น้อง ความคิดจิตใจของเฮา สายตาของเฮา สำคัญพี่น้อง ถ้ามีจิตมีใจปกติ เห็นทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของธรรมดา เห็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เป็นสิ่งที่จะต้องร่วมมือ ร่วมแรง ร่วมกาย ร่วมใจกันเฮ็ด ร่วมใจกันทำ รักษา เตือนตนเอง เตือนผู้อื่น ซ่อยเหลือซึ่งกันและกัน นั่นคือลักษณะแนวคิดหรือว่าจิตใจของเฮา แม่นหรือบ่แม่นพี่น้องก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับ ถ้าหากว่าเฮาบ่ควบคุมจิตใจของเฮา บ่ควบคุมสตกสติของเฮา ที่เฮาอยู่ในความประมาทนะครับ ในการดำเนินชีวิตอย่างที่ท่านองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้นั่นแหละพี่น้อง โดยเฉพาะโอวาทสุดท้ายที่พระองค์ท่านเสด็จสู่ปรินิพพานหรือดับขันธ์พี่น้อง ขอให้ทุกท่านอยู่ในความไม่ประมาทนะครับ นั่นคือสิ่งสำคัญ แต่แนวใดก็แล้วแต่พี่น้องนะครับ มนุษย์เฮาก็หลายคนต่างจิตต่างใจ หลายพ่อพันธุ์แม่ ลางผู้ลางคนบอกว่า <laughs> แล้วแต่เวรแล้วแต่กรรมของผู้นั้น ผู้ใดเฮ็ดดีก็สิดีว่าซั่น ผู้ใดเฮ็ดชั่วก็สิชั่วว่าซั่น <laughs> แม่นบ่พี่น้อง นี่เว้าไปตามภาษาเด้อมื้อนี้นะครับ มาจ่ม แต่ว่าสิ่งสำคัญนะครับ สาระความรู้ที่อยากเสริมเติมให้พี่น้องในมื้อนี้ เรื่องของสภาพแวดล้อม เรื่องของป่าไม้ เรื่องของสมุนไพรนะครับ สำคัญเด้อพี่น้อง โรคภัยไข้เจ็บที่มันเกิดขึ้นในคุมื้อนี้ก็ย้อนนะครับ อย่างที่ได้นำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปนั่นแหละว่า คนเฮามันมีหลายอย่างมีหลายแนวนะครับ อิหยังเกาะ ลางผู้ลางคนบอก เกิดมาบ่ค่อยมีโรคบ่ค่อยมีภัยหลายดอกนะครับ มีก้ำกายนิดๆหน่อยๆ แต่ลางผู้ลางคนนี่ โอ้ย โรคภัยไข้เจ็บพี่น้อง สำคัญพี่น้องเอ้ย คันสุขภาพดีแล้วมีความสุข เพิ่นว่า มีความสุข มีความสงบ สุขภาพบ่ดีแล้วก็เป็นทุกข์อยู่ล่ะพี่น้อง กระวนกระวาย ดิ้นรน เพราะฉะนั้นนะครับ สาระความรู้เสริมเติมคลิปนี้มื้อนี้อยากเว้าว่า สมุนไพรใช้เป็นยา สวดมนต์ไหว้พระ วิปัสสนาใช้แก้กรรม ว่าซั่น นั่นพี่น้อง มาเว้าสมุนไพรใช้เป็นยาพี่น้อง โดยเฉพาะสมุนไพรบำบัดแล้วก็รักษาโรคเบาหวานพี่น้อง โอ้ย ได้ยินได้ข่าวคราวตามสื่อต่างๆนะครับ คนเป็นโรคเบาหวานนี่หลายเด้พี่น้องเอ้ย นะครับ เพราะฉะนั้นเฮามาลองพิจารณาเบิ่งพี่น้อง สมุนไพรบำบัดและรักษาโรคเบาหวาน เบาหวานคือหยังพี่น้อง เบาหวานก็คือภาวะที่ร่างกายเฮามีระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูงกว่าปกติ เนื่องจากว่าร่างกายบ่สามารถนำน้ำตาลในเลือดไปใช้ได้ตามปกติ ซึ่งเกิดจากความผิดปกติของต่อมไร้ท่อพี่น้อง อยู่ที่ตับอ่อน โดยเฉพาะตับอ่อนนี่ปล่อยฮอร์โมนที่เรียกว่าอินซูลินนี่ออกมาบ่เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย โรคเบาหวานนะครับเป็นโรคที่เรื้อรังสามารถรักษาได้แต่บ่หายขาดเด้พี่น้อง โอ้ นี่ล่ะ คันผู้ใดเป็นแล้วนะครับ ทรมานพี่น้องเอ้ย โรคเบาหวานเป็นโรคที่เรื้อรังบ่สามารถรักษาได้หายขาดพี่น้อง ทั้งนี้ก็เกิดจากสาเหตุหลายๆอย่าง ทั้งจากกรรมพันธุ์บ้าง จากอาหารการกินที่เฮากินบ้างนะครับ นี่เป็นสิ่งสำคัญพี่น้อง สาเหตุของโรคเบาหวาน นั่นคือตับอ่อนเสื่อมนะครับ เมื่อตับอ่อนมันเสื่อม จั่งได้สร้างอินซูลินได้น้อย หรือว่าบ่ได้เลยก็ว่าได้ สารอินซูลินนี่เป็นฮอร์โมนที่เฮ็ดหน้าที่ช่วยให้ร่างกายเปลี่ยนเป็นน้ำตาลให้กลายเป็นพลังงานนะครับ อินซูลินเป็นฮอร์โมนที่ทำหน้าที่ช่วยให้ร่างกายนี่เปลี่ยนน้ำตาลให้กลายเป็นพลังงาน เมื่ออินซูลินในร่างกายบ่พอน้ำตาลก็นะครับก็นำหรือว่าบ่นำไปถูกหรือว่าบ่นำไปถูกไปใช้นำไปใช้บ่ถูกว่าภาษาธรรมเฮาเนาะจนเฮ็ดให้เกิดการคั่งของน้ำตาลในเลือดและอวัยวะต่างๆและถูกไตขับออกมาทางปัสสาวะ พี่น้องครับ สมุนไพรรักษาโรคเบาหวานเด้บาดนี้พี่น้อง เมื่อเฮาเป็นเบาหวานจั่งซี้แล้วลองพิจารณาเบิ่งดูพี่น้อง เขาบอกว่าสมุนไพรรักษาโรคเบาหวานน้ำตาลในเลือดนี่นะครับพี่น้อง เตยหอมพี่น้องเคยได้ยินบ่ว่าแต่เคยได้ยินแล้วว่าซั่นได้อยู่ได้กินได้เอาไปใช้ประโยชน์นะครับเตยหอมเขาบอกว่าเอาใบและรากเอาใบและรากกับต้นสักทองต้นสักทองนำต้นเตยหอมเอาทั้งใบและรากล้างให้สะอาดตัดส่วนของใบสักทองและก็ใบเตยหอมอย่างละทอๆกันเอามาคั่วไฟให้เหลืองนะครับส่วนรากเตยหอมบ่ต้องคั่วแต่เอามาทุบให้แตกแล้วใส่ทั้งสามอย่างลงในหม้อต้มนำน้ำยาที่ได้มาดื่มนี่นะครับที่เราต้มน้ำยานั่นล่ะมาดื่มแทนน้ำทุกวันทุกวันประมาณ1เดือนพี่น้องเนี่ย นี่ก็สามารถรักษาโรคเบาหวานลดน้ำตาลในเลือดได้ อีกอันนึงนอกจากเตยหอมกับใบสักทองแล้วนะครับ ก็คือใบอินทนิลน้ำเนี่ย หรืออีกอันนึงก็คือต้นไมยราบกับต้นครอบจักรวาล หรือสิเป็นมะระขี้นก พี่น้อง สมุนไพรเหล่านี้สามารถบำบัดและรักษาโรคเบาหวานได้ แต่ผู้ป่วยควรควบคุมเรื่องอาหารและน้ำตาลในเลือดให้ดี เพื่อยับยั้งโรคเบาหวานนำ เพิ่นว่าจั่งซั้นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สิยาวแล้วเด้คลิปนี้ สมุนไพรบำบัดและรักษาโรคเบาหวานพี่น้องเอ้ยนะครับ เตยหอมกับใบต้นสักทอง อันนี้ส่วนที่หนึ่ง ใบอินทนิลน้ำนะครับเนี่ย ต้นไมยราบกับต้นครอบจักรวาลเพิ่นเว้า แล้วก็มะระขี้นก ลองคิดลองพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สาระความรู้มื้อนี้นะครับ อยากให้พี่น้องท่านผู้ชมหลายผู้หลายคนนะครับ ที่เป็นโรคเบาหวานแล้วนะครับ หรือกำลังสิเป็น หรือบ่ทันได้เป็นก็ครับ สามารถนำมาพิจารณาเพื่อป้องกันเจ้าของได้ด้วยวิธีการนี้นะครับ ขอบคุณนะครับแฟนๆ สู่ผู้สู่คนที่ให้กำลังแรงใจนะครับ ขอบคุณหลายๆ สำหรับคลิปนี้ มาให้สาระความรู้ตามประสาของอีตาหนุ่มสหกรณ์เท่านี้ล่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ สำบายดีเด้อพี่น้องเด้อ